กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเอง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เล่น Genshin Impact นะครับคงจะเคยคุ้นหูหรือผ่านตากับคำว่า ICD กันมาพอสมควรนั่นเองนะหลายๆคนนะครับก็อาจจะรู้ว่ามันคืออะไรส่วนอีกหลาย ๆ คนเนี่ยครับก็อาจจะไม่รู้ในวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนั่นเองนะว่าไอ้ ICD เนี่ยมันคืออะไร และมันทำอะไรนั่นเองนะครับผมอย่างแรกนะครับเรามาเข้าใจคำว่า ICD กันก่อนนะ ICD นะครับมันก็คือตัวย่อของคำว่า internal cooldown นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าcooldown ปฏิกิริยาธาตุกันนั่นเองนะครับผม อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับในเกม Genshin Impact เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถแปะธาตุสองธาตุมาผสมกันได้เนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาธาตุต่างๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเรามองมันดีๆนะครับไอการโจมตีธาตุตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาธาตุได้ทุกๆ ครั้งที่เราโจมตี นั่นก็เพราะว่า ICD ในการแปะธาตุนั่นเองนะครับผมมันมามีส่วน มันเลยไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาธาตุได้ทุกๆ ครั้งนั่นเองนะ ซึ่ง ICD ในการแปะธาตุของตัวละครเนี่ยครับมันก็จะแยกออกกันไป ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างดีลุกหยานเฟย ตัวอะไรต่างๆในเกมนะครับมันก็จะมี ICD ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งตัวละครในเกม Genshin Impact ทุกๆ ตัวนะครับมันก็จะมี ICD ที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะ และที่สำคัญเนี่ยครับในตัวละครตัวนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีสกิลธาตุหรือ ulti เนี่ยก็จะมี ICD ในการแปะธาตุนั้นแยกออกไปอีกนะอย่างตัวละครอย่างหยานเฟยเนี่ยครับที่ตัวละครของหยานเฟยนะครับจะมี ICD ในการแปะธาตุแต่ละส่วนเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเอง อย่างเช่นการโจมตีปกติของหยานเฟยนะครับก็จะมี ICD การแปะธาตุไฟที่ standard ICD หรือ 2.5 วินั่นเองนะครับผมแต่การชาร์จโจมตีของหยานเฟยนั้นเนี่ยจะมี ICD ที่ 0.5 วินั่นเองอ้าวแล้ว ICD ในการแปะธาตุเนี่ยมันมีผลอะไรในการทำปฏิกิริยาอย่างที่เราเข้าใจอะครับว่าเกม Genshin Impact เนี่ยถ้าธาตุสองธาตุเนี่ยมันมาถูกกันเนี่ยมันจะเกิดเป็น elemental reaction หรือว่าปฏิกิริยาธาตุแต่ละตัวละครมันจะมี ICD ที่ไม่เหมือนกันอย่างตัวละครอย่างหยานเฟยนะครับ ซึ่งหยานเฟยเนี่ยครับจะมี ICD ในการแปะธาตุเนี่ยของการโจมตีปกติเนี่ยอยู่ที่ 2.5 วิเลยทำให้การโจมตีปกติของหยานเฟยเนี่ยครับจะมี cooldown ในการทำปฏิกิริยาธาตุคือ 2.5 วิ คือถ้าผ่านไป 2.5 วิเนี่ยครับ หยานเฟยเนี่ยก็จะแปะธาตุไฟได้ เมื่อหยานเฟยแปะธาตุไฟได้แล้วนะครับ ก็ธาตุไฟไปโดนกับอีกธาตุนึง มันก็จะทำปฏิกิริยาธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Overload Melt Wave หรือว่าอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปที่เราทำเนี่ยครับ ซึ่งนั่นแหละครับคือหน้าที่ของ ICD มันเป็น cooldown ในการแปะธาตุ คือถ้าเราแปะธาตุไปปุ๊บแล้วมันติด cooldown ก็จะทำให้เราไม่สามารถแปะธาตุเพื่อทำปฏิกิริยาธาตุได้นั่นเองนะ เขาหลาย ๆ คนนะครับเขาถึงเรียกมันว่า internal cooldown หรือว่า cooldown ในการทำปฏิกิริยาธาตุนั่นเอง นั่นก็เพราะว่ามันเป็น cooldown ในการแปะธาตุนะครับ คือมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ elemental gauge คือแปะธาตุนู้นทำปฏิกิริยาธาตุอะไรก็ว่ากันไปอะครับ และ ICD ตรงนี้นะครับมันจะแยกเป็นส่วนกันคือสมมุติถ้าเราโจมตีปกติไปแล้วแล้วติด ICD ของการโจมตีปกติ คือเราจะไม่สามารถแปะธาตุจากการโจมตีปกติได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถแปะธาตุจากการชาร์จโจมตีได้ เลยทำให้ถึงแม้เราจะตีปกติไปแล้วเนี่ยครับและเราติด ICD ในการแปะธาตุไฟ เราจะไม่สามารถแปะธาตุไฟจากการโจมตีปกติได้ก็จริง แต่เราสามารถแปะธาตุไฟได้จากการชาร์จโจมตีอีก ก็คือทำให้ตัวละครอย่างหยานเฟยนะครับเราสามารถตีปกติทำปฏิกิริยาธาตุและชาร์จโจมตีเพื่อทำปฏิกิริยาธาตุต่อได้เลยนั่นเองนะเพราะว่า ICD ในการแปะธาตุเนี่ยมันคนละส่วนกัน ถึงเราโจมตีปกติติด ICD โจมตีปกติไป แต่ว่าชาร์จโจมตีเราไม่ติด ICD เราก็สามารถชาร์จโจมตีเพื่อแปะธาตุไฟทำปฏิกิริยาธาตุได้นั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นเรื่องของ ICD คร่าวๆกันนั่นเองนะครับผม ICD ตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆนะครับมันก็คือ cooldown ในการแปะธาตุนั่นเอง ในแต่ละตัวละครก็จะมี ICD ไม่เหมือนกันอีก และแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี ICD ของการชาร์จโจมตีการโจมตีปกติ skill ธาตุอะไรก็แยกกันไปอีกคือมันลงลึกปวดหัวครับ คือเราเข้าใจง่ายๆว่า แต่ละตัวละครมันจะมี cooldown ในการแปะธาตุทำให้ถึงแม้ที่เราเห็นว่าเราโจมตีไปแล้ว แล้วมันขึ้นเป็น damage ธาตุก็จริงแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันแปะธาตุเพราะว่ามันติด ICD กันนั่นเองนะครับผม ผมก็พยายามสรุปมาให้เข้าใจง่ายๆกันนะครับว่ามันคืออะไรนะ IICD เนี่ยผมหวังว่าหลายๆ คนน่าจะพอเข้าใจ IICD กันขึ้นมาบ้างนั่นเองนะครับผมเห็นหลายๆ คนเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าเราโจมตีเป็น damage ธาตุเท่ากับแปะธาตุซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่นะ เพราะว่า ICD เนี่ยมันมามีส่วนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะ เป็นคลิปสั้นๆนั่นเองนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ